สวัสดีรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับนี่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรม ร้านม่วงนะครับร้านค้าเพชรม่วงนั่นเองนะครับโอ้โหกิจกรรมมาบอกเลยว่าเป็นค่อนข้างที่แบบอัดมากันเยอะมากนะครับวันที่สิบแปดนี้นะครับผมก็ ลงคลิปเยอะหน่อยนะครับคุณดูอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับนี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับร้านค้าเพชรม่วงนะครับผมว่าต้องมีของแบบ เสริมเข้ามานะครับค่อนข้างผิดหวังนิดหนึ่งนะครับ คุณโอคิดว่ายังไงนะครับมีแค่ไอวอลแล้วก็มี กระเป๋าตรงนี้นะครับผมอ่ะ นะครับผมก็แลกได้เลยนะครับสามเก้าเก้าบวกกับเพชรเราหนึ่งร้อยเพชรนะครับอันนี้สามหนึ่งเก้าบวกกับเพชรเขานะครับแปดสิบนะครับผมเนาะ แล้วก็มีคอลเลกชันอื่นๆก็เป็นโทเค็นนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับคิดเห็นยังไงนะครับคุณดูก็ คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมนะร้านค้าเพชรม่วงนะครับนี่ แล้วก็มีภารกิจให้ทำเหมือนเดิมเลยนะ สามารถทำได้นะครับผมเนาะโอเคครับหลังๆก็ประมาณนี้จำกัดการซื้อด้วยหนึ่งทับหนึ่งนะครับผมร้านค้าเพชรม่วงนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็วันนี้มีแบบอัดเข้ามาแบบ สามสี่ กิจกรรมติดนะครับนี่ ใบสัน แล้วก็แพ็คลงอ่างนะครับอือหือนะครับ ชุดใหม่นะครับตรงนี้ เยอะเลยนะครับกิจกรรมอัดกันมาแบบวันเดียวติดนะครับผมเนาะแล้วก็สายฟรีอีกนะครับผมเนาะเยอะแยะมากมายนะครับการเล่นนะครับผมเยอะแยะ มากมายจริงๆนะครับผมเนาะโอเคนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยว ขอลงแบบทีละขั้นทีละตอนแล้วกันนะครับผมเพชรม่วงก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะก็ เอาไปดูกันก่อนนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพชรม่วงนะครับนี่ไอวอลสวยๆเลยนะครับอ่าก็ ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ